นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไม่เปลี่ยนมือ เอียนรัชชูแมนซิตี้เต็งจ๋าแชมเปี้ยนลีก เอียนรัชยกให้แมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งสำหรับการเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ โดยที่บาเยิร์น เรอัลมาดริด และบาร์เซโลนาก็น่ากลัวในระดับหนึ่งเช่นกัน เอียนรัชตำแหน่งกองหน้าชาวเวลส์กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ไปครอง ฤดูกาลที่แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำผลงานได้อย่างสุดยอดจนได้ถ้วยบิ๊กเอียร์ไปครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร และซีซั่นนี้พวกเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่เจองานยากสักเท่าไหร่กับรอบแบ่งกลุ่ม เพราะได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับอาร์เบไลป์ซิก เลสตาเบลเกต และยังบอย หลังโดนถามว่าใครคือเต็งหนึ่งในสายตาของเขานั้น รัชก็ตอบว่าผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังเป็นตัวเต็งอยู่ พวกเขาเป็นแชมป์เก่า พวกเขาทำการเสริมทัพในหลายจุดและจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอน ทั้งนี้รัชโดนถามด้วยว่าทีมไหนที่น่าจะเป็นเต็งแชมป์รองลงมา ซึ่งเขาตอบว่าผมคิดว่าบาเยิร์นเป็นทีมที่ดีขึ้นเมื่อได้แฮร์รี่เคนไปร่วมทีม ส่วนเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อน แต่แน่นอนว่าพวกเขาเป็นทีมที่ต้องจับตามองเหมือนกัน งานนี้เอียนรัชก็ออกมายกให้ซิตี้ยังคงเป็นเต็งหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ พร้อมบอกว่าซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ยากที่ใครจะมาทัดทาน ชอบให้ตะโกนใส่ ชอบใจด้วยซ้ำเออร์ลิงฮาแลนด์ยันไม่เคืองเวลาโดนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตะคอกใส่ เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุไม่ติดใจเลย เวลาที่โจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตะคอกใส่ตนแบบดุเดือด พร้อมทั้งพูดว่ากวาร์ดิโอล่าและอัลอิงเก้ฮาลันด์บิดาของตนต่างก็น่ากลัวพอๆกัน เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนไม่มีปัญหาอะไรเวลาที่โจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตะโกนใส่ตน ฤดูกาลก่อนฮาแลนด์ทำผลงานได้สุดยอดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ซีซั่นแรกกับทีมด้วยการทำไป 52 ประตูจากการลงเล่น 53 นัดในทุกรายการ พร้อมพาทีมได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่มันก็มีบางครั้งที่กวาร์ดิโอล่าตะคอกใส่เขาแบบดุเดือดเพราะไม่พอใจกับการเล่นบางอย่างของเจ้าตัว จนทำให้คนมักสงสัยว่ามันมีรอยร้าวระหว่างทั้งคู่หรือไม่ หลังโดนถามว่าใครน่ากลัวกว่ากันระหว่างกวาร์ดิโอล่ากับอัลวิงเก้ฮาลันด์บิดาของตัวเองแล้วนั้น ดาวยิงชาวนอร์เวย์ก็ตอบว่าเป็นคำถามที่ดีนะ ผมต้องบอกเลยว่าบางครั้งเป๊ปน่ากลัวกว่านิดๆแต่คุณพ่อของผมเองก็สามารถเป็นคนที่น่ากลัวได้นิดหน่อยเช่นกัน ยังไงซะ ผมก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ผมชอบเวลาที่เป๊ปตะโกนใส่ผม เพราะเขาพยายามที่จะทำให้บางอย่างมันฝังเข้าไปในสมองของผม หลังจากที่เขาคิดว่าผมไม่มีเรื่องแบบนั้นอยู่ในหัวของผม ดังนั้นผมเลยชอบที่เขาทำแบบนั้น ผมไม่มีปัญหาอะไรเลย เขาก็แค่อยากทำให้ผมเป็นนักเตะที่เก่งขึ้น ดังนั้นผมเลยไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น งานนี้ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่หลังจากที่ฮาแลนด์บอกว่าชอบที่ป๋าตะคอกใส่ด้วยซ้ำ จะไปไหมเมเจอร์ลีก ฮาแลนด์แย้มไปเมเจอร์ลีกแต่ยังอีกนาน เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้พูดถึงการย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ว่าเป็นเรื่องของอนาคตอีกยาวไกล ริโอเนลเมสซี่ย้ายไปเล่นกับอินเตอร์ไมอามี่และสร้างกระแสให้การแข่งขันซ็อกเกอร์ที่นั่นกลายเป็นที่น่าสนใจของแฟนบอลมากมาย นับตั้งแต่วันแรกที่เซ็นสัญญาจนกระทั่งเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอกับเนสวิลล์0-0 กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เผยว่าตนเองไม่เคยคิดเรื่องที่จะย้ายไปเล่นในสหรัฐอเมริกามาก่อน เพราะด้วยอายุยังน้อย โดยมองว่าคงอีกนานกว่าจะคิดเรื่องไปเล่นที่นั่น ผมไม่คิดอะไรถึงเรื่องนั้นมากนัก ดังนั้นมันยากที่จะพูด ฮาแลนด์กล่าวใน Impaulsive Broadcast ร่วมกับโลแกนพอลและ KSI ผมเพิ่งอายุ 23 ปีเท่านั้น ผู้คนกำลังไปที่ MLS และเล่นฟุตบอลที่นั่น ผมไม่เคยคิดถึงมันมาก่อน เพราะผมอายุยังน้อย ผมเป็นนักฟุตบอลอีก 10 ปีข้างหน้า ผมจะอายุ 33 และผมมีเวลา 2-3 ปีสุดท้ายของฟุตบอลอาชีพ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของฮาแลนด์ที่พูดถึงการย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีก ซึ่งเขาบอกว่ามันคงยังอีกนาน แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน